การทำบันทึกหนังสือยืนยันรับผิดชอบค่าใช้จ่าย เอกสารนี้เพื่อชี้แจงว่าทางบริษัทนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศที่ได้รับมอบหมายจากนายจ้าง เป็นผู้ดำเนินการเรื่องรถขนส่งแรงงาน พร้อมสถานที่กักตัว และยืนยันรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้จัดหางานรับทราบ เมื่อผู้ใช้งานเข้าสู่หน้าเมนูหลักมาแล้ว ให้เลือกเมนูงานประจำวัน เลือก Workflow เลือกดำเนินการตามใบรับเรื่อง ในช่องเลขที่รับเรื่อง ให้ผู้ใช้งานยิงบาร์โค้ดหรือกรอกเลขที่ใบรับเรื่อง จากนั้นกด Enter ระบบจะค้นหาข้อมูลตามเลขใบรับเรื่องในระบบ และจะปรากฏชื่อลูกค้าและเรื่องที่จะต้องดำเนินการ จากนั้นให้เลื่อนลงมาจะพบกับแถบขั้นตอนงานปัจจุบัน จากนั้นให้ผู้ใช้งานเลือกค้นหาหัวข้อที่ระบุว่า บันทึกหนังสือยืนยันรับผิดชอบค่าใช้จ่าย แล้วทำการกดยืนยันรับงานที่หัวข้อ บันทึกหนังสือยืนยันรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ระบบจะปรากฏชื่อผู้กดรับงาน วันที่ และเวลาที่กดรับงาน จากนั้นคลิกที่บันทึกหนังสือยืนยันรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ให้ผู้ใช้งานตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล และกรอกข้อมูลในช่องต่างๆ ดังนี้ ระบุวันที่ทำหนังสือ ระบุสถานที่ทำหนังสือ โดยคลิกที่ไอคอนแว่นขยาย ในระบบจะปรากฏข้อมูลที่ตั้งที่อยู่ ให้ทำการกดเพิ่มข้อมูล ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่อยู่ของนายจ้าง หรือที่ตั้งที่ทำการของนายจ้าง หากไม่พบข้อมูล หรือไม่มีที่ตั้งหรือที่อยู่ที่ต้องการ ให้เข้าไปที่โหมดทะเบียน แล้วทำการเพิ่มข้อมูลก่อน เมื่อเลือกเรียบร้อย ระบบจะแสดงที่ตั้งที่อยู่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้อัตโนมัติ สำหรับวิธีการเพิ่มข้อมูลที่ตั้งที่อยู่ของนายจ้าง หรือสถานประกอบการ สามารถดูได้ในคลิป เพิ่มข้อมูลนายจ้างเข้าสู่ระบบ ซี แอล เอ็ม วี ถัดมาคือช่องเรียนจัดหางานจังหวัด ให้ผู้ใช้งานคลิกที่กรอบช่องว่าง ทำการเลือกจังหวัดพื้นที่จัดหางานที่นายจ้างตั้งที่ทำการอยู่ หากมีการระบุเป็นกรุงเทพมหานคร จะต้องมีการระบุพื้นที่ด้วย ซึ่งกรุงเทพมหานครจะมีทั้งหมด สิบ พื้นที่ โดยพิจารณาพื้นที่ที่ใกล้สถานประกอบการ หรือสะดวกในการดำเนินการเพื่อความรวดเร็ว สถานที่ทำงาน คลิกที่ไอคอนแว่นขยาย ทำการเลือกสถานที่ทำงานที่มีอยู่ในระบบ จากนั้นให้ระบุข้อมูล โดยมีให้เลือกคือ รถมาตรฐานชาพลัส หรือรถของสถานที่กักตัว เมื่อเลือกแล้วให้กรอกชื่อผู้รับอนุญาตมาตรฐาน ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยแรงงานที่นำเข้ามา หากตรวจโควิด สิบเก้า ไม่ผ่าน จะต้องมีการระบุชื่อสถานที่กักตัวทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และระบุจังหวัดของสถานที่กักตัว จำนวนห้อง จำนวนผู้กักตัวต่อห้อง และระบบจะคำนวณตัวเลขผู้ที่กักตัวให้อัตโนมัติ เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้ผู้ใช้งานตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง แล้วกดปุ่มบันทึก จากนั้นกดปุ่มพิมพ์เอกสาร แล้วทำการกดปุ่มส่งงาน เอกสารนี้จะย้ายไปอยู่ในขั้นตอนงานที่แล้วเสร็จอัตโนมัติ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าขั้นตอนงานนี้เสร็จสมบูรณ์